แม่โจ้แพร่ร่วมใจแห่เทียนเข้าพรรษาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบสามนาฬิกาที่ผ่านมา คณะศรัทธามหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่เฉลิมพระเกียรติ ในการนำของท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ชูชีพ ชีพอุดม ผู้อำนวยการมหาวิทยาลัย ผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่และนักศึกษา เดินทางไปยังวัดทุ่งศรีและวัดวังหม้อ ตำบลทุ่งศรี อำเภอร้องกวาง จังหวัดแพร่ เพื่อประกอบพิธีถวายเทียนพรรษา และถวายสังฆทานแด่พระภิกษุสงฆ์ ในปีนี้นั้นถึงจะอยู่ระหว่างปิดภาคเรียน ไม่คึกคืนเท่าทุกปีที่ผ่านมา แต่ด้วยแรงศรัทธาที่จะสืบทอดพระพุทธศาสนา เราชาวแม่โจ้แพร่ ต่างร่วมกิจกรรมดังกล่าวเป็นอย่างนี้ทุกปี